แล้วเตาแก๊สกับนางหยอง <laughs> ยัง มามามาชาววิดีโอทำอะไรที่ไหนก็ทำได้หมด Stop ยืด
ไปขับรถมัน
เดี๋ยวที่เปิดอันนี้เปิดเลย เปิดประตูให้ ทำชั่วโมงครึ่งชั่วโมง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ from Thailand. How are you today? Have a nice day for everybody. อย่าขี้คร้าน <laughs> อย่าขี้คร้านเป็นพอ ทำอะไรก็ทำไปเลยนะคะ Up to you, your life, everything you can do by yourself, all by yourself. <laughs> สวัสดีชาวโลก.